สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูแพรวห้องเรียนภาษาไทย คุณครูฟาริดาจีนจันทร์สำหรับวันนี้คุณครูนำเรื่องการเขียนย่อความมาให้นักเรียนได้ลองเรียนรู้กันนะคะ สำหรับตัวชี้วัดก็คือเขียนย่อความจากเรื่องที่อ่าน การย่อความคือการนำใจความสำคัญของแต่ละตอนจากเนื้อเรื่องมาสรุปและเรียบเรียงใหม่ให้สอดคล้องกลมกลืนเป็นข้อความเดียวกันเพื่อสื่อสารให้เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนอยู่2เรื่องก็คือ 1. หลักการย่อความและ 2. รูปแบบการเขียนย่อความ เรามาดูหลักการเขียนย่อความกันก่อนนะคะ หลักการเขียนย่อความคือ 1. อ่านเรื่องโดยตลอดจนจบเพื่อให้เข้าใจเรื่องทั้งหมด 2. จับใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า 3. นำใจความสำคัญมาเรียบเรียงให้ต่อเนื่องด้วยสำนวนของผู้ย่อโดยคำนึงถึงสิ่งต่อไปนี้ค่ะนักเรียน 3.1 ถ้าเป็นคำราชาศัพท์ให้คงเดิมไว้เราจะไม่เปลี่ยนแปลงคำราชาศัพท์นะคะ 3.2 ตัดเครื่องหมายอัญประกาศและไม่ใช้อักษรย่อ 3.3 เปลี่ยนสรรพนามบุรุษที่ 1 และบุรุษที่ 2 เป็นบุรุษที่ 3 ถ้าต้องกล่าวถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนั้นให้ใช้ชื่อโดยตรงค่ะ 3.4 เขียนใจความที่ย่อให้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องย่อหน้าอีก ข้อที่ 4 เขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบของการย่อความ ก็คือ ย่อหน้าแรกจะบอกประเภทและที่มาของเรื่องที่ย่อนะคะนักเรียน ส่วนย่อหน้าที่ 2 จะเป็นเนื้อความของเรื่องที่ย่อค่ะ นักเรียนไม่ต้องกังวลนะ วันนี้คุณครูนำตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูกันด้วยค่ะ เรามาดูรูปแบบการเขียนย่อความกันนะคะนักเรียน รูปแบบในสไลด์นี้นะคะจะเป็นรูปแบบนิทาน นิยาย ข่าว บทความ พงศาวดาร แล้วก็หนังสือทั่วไป นักเรียนดูนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นนิทานนะ หมาป่ากับลูกแกะ มดกับตั๊กแตน แล้วก็นิยาย ลูกผู้ชาย ผู้แต่งก็คือศรีบุรพา แล้วก็บ้านเล็กในป่าใหญ่ แล้วก็จะมีตัวอย่างพระราชพงศาวดาร กรุงศรีอยุธยา นักเรียนดูนะ รูปแบบการเขียนย่อความประเภทที่ครูเอ่ยมานี่นะคะ ก็คือ ย่อหน้าแรกจะเป็นย่อแล้วก็เขียนชื่อประเภท ประเภทอะไร ถ้าเป็นนิทานนักเรียนก็เขียนว่านิทานไปนะคะ เรื่องสมมุติว่านักเรียนจะเขียนย่อความจากนิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ นักเรียนก็เขียนชื่อเรื่องไปว่าหมาป่ากับลูกแกะ ของชื่อผู้แต่งคือใครนะคะ นักเรียนก็ดูนะ ชื่อผู้แต่งคือใคร นักเรียนก็เขียนชื่อเข้าไป จากหนังสือชื่อหนังสือ นักเรียนดูตรงหัวข้อข้างบนนะคะ เขาก็จะมีชุดหนังสือให้นักเรียนดูด้วยนะ หน้าที่เท่าไหร่ แล้วก็ความว่าอะไร หลังจากความว่านะคะ นักเรียนให้นักเรียนขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็ย่อหน้าที่2นะคะ ต่อไปเป็นรูปแบบการเขียนย่อความประเภทจดหมาย ประกาศ คำสั่ง แจ้งความ แถลงการนะคะ ก็จะเป็นรูปภาพตามด้านล่างเลยที่คุณครูนำตัวอย่างให้นักเรียนดู ย่อ สมมุติว่านักเรียนจะเขียน แถลงการ นักเรียนก็เขียนไปย่อแถลงการของใครก็คือชื่อผู้เขียนผู้ลงนามแล้วก็หน่วยงานนะคะ จะอยู่ด้านล่างสุดเลยก็คือชื่อผู้ที่ลงนามนะคะ ถึงใคร ถึงประชาชนคนไทยหรือว่าคนในจังหวัดอะไรนะคะ เรื่อง ในแถลงการอาจจะเกี่ยวข้องกับวัคซีน นักเรียนก็เขียนไปว่า ชื่อเรื่องวัคซีนตามหัวข้อเขาเลย ลงวันที่เดือนพ.ศ.อะไร นักเรียนสามารถดูได้ข้างต้นหรือว่าด้านล่างของเนื้อความทั้งหมดนะคะ ความว่าอะไรและนักเรียนก็ขึ้นย่อหน้าใหม่ นะ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปแบบการเขียนย่อความประเภท พระบรมราโชวาท พระราชดำรัส โอวาท ปาฐกถา สุนทรพจน์ คำปราศัย รายงาน ระเบียบ และคำกล่าวอื่นๆนะคะ สำหรับฝั่งซ้ายนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างของพระบรมราโชวาทนะคะนักเรียน ย่อชื่อประเภท นักเรียนก็เขียนไปว่าพระบรมราโชวาทของผู้กล่าวก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9นะคะ แล้วก็กล่าวแก่ใครกลุ่มผู้ฟังก็คือแก่ข้าราชการพลเรือน เรื่อง ชื่อเรื่องอาจจะเกี่ยวกับงานราชการหรือว่าวันข้าราชการพลเรือนนะคะ เนื่องในงานอะไรนักเรียนดูนะ เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน ณ ชื่อสถานที่ที่ท่านกล่าวนะคะ แล้วก็เมื่อวันเดือนปีอะไรจากหนังสืออะไรแล้วก็หน้าอะไรความว่าอะไรนักเรียนจะต้องย่อหน้ามาย่อความมาก่อนนะคะ ถึงจะเขียนได้ เอาละค่ะ ต่อไปเป็นรูปแบบการเขียนย่อความประเภทบทร้อยกรอง โคลง ฉัน กาบ กลอน แล้วก็ร่ายนะคะ สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ จะเป็นย่อคำประพันธ์ประเภทกลอนเสภา เรื่องขุนช้างขุนแผน ของใคร ซึ่งในเรื่องนี้ไม่ได้ปรากฏชื่อผู้แต่งนะคะ แต่ว่ามีการประพันธ์ขึ้นในรัชสมัย ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นะคะ ตอนนักเรียนดูนะ ขุนช้างถวายฎีกา จากหนังสือ อาจจะเป็นหนังสือวรรณคดี หนังสือวรรณคดีวิจักรนะคะ ตามชื่อหนังสือเลย หน้าที่เท่าไหร่ ความว่าอะไร หลังจากความว่าให้นักเรียนขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็ย่อหน้าใหม่นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่านักเรียนจะต้องลอก คำประพันธ์ทั้งหมดลงไป ก่อนที่นักเรียนจะเขียนนะ ให้นักเรียนถอดคำประพันธ์ก่อนว่า เจ้าบทกลอนนี้ คำประพันธ์นี้ ถอดความมาได้อย่างไรนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูตัวอย่างของการเขียนย่อความนะ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านนะคะ จะเกี่ยวกับสึนามินะคะ จะมีอยู่3สไลด์ อันนี้จะเป็นสไลด์ที่1 ลองอ่านกันดูนะคะนักเรียน อันนี้จะเป็นสไลด์ที่2นะคะ เห็นไหมคะนักเรียนสังเกตดูนะ จะมีหลายย่อหน้าเลย แต่การที่แต่ละเรื่องมีหลายย่อหน้านะคะ ไม่ได้หมายความว่านักเรียนจะต้อง ย่อหน้าเยอะตาม การเขียนย่อความของนักเรียนจะต้อง ย่อแค่2ย่อหน้านะคะ ย่อหน้าแรกก็คือประเภท ของเรื่องที่เขียนนะคะ แล้วก็ย่อหน้าที่2ก็คือเนื้อความที่นักเรียนสรุปมาแล้วนะ ต่อไปนะคะจะเป็นย่อหน้าที่เป็นหน้าที่3ที่นักเรียนจะต้องอ่าน นักเรียนสังเกตดูด้านล่างนะคะ จะเป็นผู้แต่งก็คือเลนซูม จากหนังสือพิมพ์ Daily News ฉบับวันจันทร์ที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2554 หน้า 15 อันนี้คือรายละเอียดนะ นักเรียนจะต้องเอาไปเขียนใน ย่อหน้าแรกนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูนะคะ ตัวอย่างการเขียนย่อความจากที่เราเพิ่งอ่านเรื่องสึนามิไป 3 หน้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือย่อหน้าแรกจะเป็นย่อบทความเรื่องสึนามิของผู้แต่งคือเลนซูม จากไหน จากหนังสือพิมพ์ Daily News ฉบับวันจันทร์ที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2554 หน้า 15 ความว่า นักเรียนสังเกตดูนะ หลังความว่าเขาไม่ได้เขียนเนื้อความต่อเลยนะคะ เขามาขึ้นย่อหน้าใหม่ แล้วก็เขียน ย่อความที่เราได้สรุปและจับใจความมาใส่แล้วนะ สำหรับย่อหน้าที่2จะมีแค่2ย่อหน้าเท่านั้นนะคะนักเรียน สรุปนะคะ การเขียนย่อความเป็นการนำใจความสำคัญของเรื่องมาเรียบเรียงถ้อยคำสำนวนใหม่ด้วยตนเอง ให้มีความสัมพันธ์เป็นเรื่องเดียวกัน โดยเขียนย่อความตามรูปแบบที่ถูกต้องนะคะ รูปแบบที่ถูกต้องก็คือตามรูปแบบที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูเลย ว่าแต่ละประเภทก็จะเขียนไม่เหมือนกัน ทั้งนิทาน ย่อความประเภท พระบรมราโชวาท ย่อความประเภท แถลงการณ์ต่างๆ ก็จะมีรูปแบบการเขียนที่ไม่เหมือนกันนะคะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องการเขียนย่อความไม่ยากไม่ง่ายเกินไป คุณครูหวังว่านักเรียนจะสามารถศึกษาจากเรื่องนี้และนำไปปรับใช้ในการเรียนของนักเรียนได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ